ในตอนที่แล้วกองกฎหมายต่างประเทศได้เกริ่นนำเกี่ยวกับความตกลง RCEP ไปแล้วนะคะ episode ที่ 2 นี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับข้อบทว่าด้วยการค้าบริการกันค่ะ ข้อบทว่าด้วยการค้าบริการอยู่ใน Chapter 8 ของความตกลง RCEP และเป็นหนึ่งในข้อบทสำคัญที่กำหนดพันธกรณีในการเปิดเสรีด้านการค้าบริการในสาขาต่างๆ โดยได้กำหนดรูปแบบการให้บริการไว้ 4 รูปแบบได้แก่ 1. การให้บริการข้ามพรมแดน เช่น การเรียนการสอนออนไลน์ การให้คำปรึกษาผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และเกมการศึกษาผ่านระบบทางไกล 2. การให้บริการในต่างประเทศ เช่น การเดินทางไปท่องเที่ยว หรือไปรับการรักษา ศัลยกรรม หรือการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ 3. การจัดตั้งธุรกิจ ได้แก่ การจัดตั้งบริษัท สำนักงาน หรือสำนักงานสาขาในประเทศคู่ภาคี 4. การให้บริการโดยบุคคลธรรมดา ได้แก่ การเข้าไปทำงาน หรือประกอบอาชีพในสาขาบริการด้านต่างๆ เป็นการชั่วคราวในประเทศคู่ภาคี การเปิดเสรีด้านการค้าบริการสาขาต่างๆ ประเทศสมาชิกความตกลง RCEP จะมีการจัดทำตารางข้อผูกพันเฉพาะ เพื่อแสดงว่าแต่ละประเทศต้องการผูกพันให้มีการเปิดตลาดการค้าบริการในรูปแบบใด สาขาใด และมีข้อจำกัดเรื่องการเข้าสู่ตลาด และเงื่อนไขในการให้การปฏิบัติเยี่ยงคนชาติ และการปฏิบัติเยี่ยงชาติที่ได้รับความอนุเคราะห์ยิ่ง และประเด็นอื่นๆ อย่างไร รวมทั้งในข้อบทว่าด้วยการค้าบริการ ยังได้มีการจัดทำภาคผนวกบริการด้านการเงิน บริการโทรคมนาคม และบริการวิชาชีพไว้เป็นการเฉพาะ เพื่อเป็นการส่งเสริม และกำหนดโครงสร้างกฎระเบียบในเรื่องดังกล่าวร่วมกันระหว่างประเทศสมาชิกที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับประเทศไทยได้เปิดเสรีการค้าบริการ ครอบคลุม 11 สาขาบริการหลักได้แก่ บริการธุรกิจ เช่น ด้านกฎหมาย การตรวจสอบและจัดทำบัญชี สถาปนิก วิศวกรรม ด้านคอมพิวเตอร์ และอสังหาริมทรัพย์ บริการด้านการสื่อสาร เช่น บริการโทรคมนาคม บริการก่อสร้างและวิศวกรรมที่เกี่ยวข้อง บริการจัดจำหน่าย บริการด้านการศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการเงิน ด้านสุขภาพและสังคม บริการท่องเที่ยวและบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการเดินทาง บริการนันทนาการวัฒนธรรมและกีฬา และบริการขนส่ง อย่างไรก็ดี ในแต่ละสาขาบริการหลักดังกล่าว จะมีการกำหนดสาขาบริการย่อยของแต่ละสาขาบริการไว้ด้วย รวมทั้งประเทศไทยได้กำหนดรูปแบบและเงื่อนไขการเข้าสู่ตลาดที่แตกต่างกันสำหรับแต่ละสาขาบริการ โดยบางสาขาบริการสามารถดำเนินการได้ทั้ง 4 รูปแบบการให้บริการ แต่บางสาขาบริการสามารถดำเนินการได้เฉพาะรูปแบบการให้บริการข้ามพรมแดน การให้บริการในต่างประเทศ และการจัดตั้งธุรกิจเป็นต้น ในการดำเนินกิจการหรือการให้บริการในสาขาบริการด้านต่างๆนั้น ผู้ประกอบการและผู้ให้บริการจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายเฉพาะของไทยที่เกี่ยวข้องกับสาขาบริการนั้นๆ เช่น กฎหมายเกี่ยวกับการประกอบกิจการโทรคมนาคม กฎหมายเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจประกันภัย กฎหมายเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจสถาบันการเงิน รวมตลอดทั้งกฎหมายเฉพาะในสาขาวิชาชีพที่ประเทศไทยมีความผูกพัน เช่น กฎหมายว่าด้วยการควบคุมการประกอบโรคศิลปะ กฎหมายว่าด้วยทนายความ กฎหมายว่าด้วยวิชาชีพบัญชี วิชาชีพสถาปนิก และกฎหมายว่าด้วยวิศวกรเป็นต้น นอกจากนี้ ในการดำเนินกิจการ หรือการให้บริการสาขาบริการใด หากอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว หรือการเข้ามาในประเทศไทยของคนต่างด้าว เช่น กฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว กฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง ผู้ดำเนินกิจการ หรือผู้ให้บริการนั้นต้องปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวด้วยเช่นกัน